สบายดีพี่น้องมศสุสุคนมนีอ้อนเซมาเห็ดลาบซีนซอ้อนใหญ่กินเ้ยพี่นอ้องเ้อเผินซื้อมาแต่ตลาดอ้อนกันเลยสิเห็ดให้เผินกินแล้วก็มีเนื้อมันพี่น้องแล้วก็มีตับแล้วก็มีอสามพันสามพันลือสามสิบสอ,องกีพี่น้องแล้วก็มีอย่างันานา อ้อนก็สเจะไปต้มให้สุกก่อนจะเอามาซอยเลยพี่น้องเพราะว่าพี่น้องอ้อนเห็นจนพี่น้องตีอ้อนมาลายนี่ก็คือหม้อต้มนะจ้าเห็นยังเบาหน้านี่พ่นมีดซอยทีดเลยพี่น้องบายดีพี่น้องพ่นพ่มีดสันใหน้อันพ่นน้อ,ยพ,นอ,อ,ย,อยพี่น้องซอยสี้นเข่าเข่าเลยพี่น้องซอยสี้นจึงได้เขา่ขาเข่า เห็ดยังกับเป็นมดเบาหน้า да พี่น้องเอ้ยสร้างประจำบ้านเห็ดยังกับเป็นมดโซ่พ <c oughs> ี่น้องคนโซ่มันมีคนเข่าคนไร่คนผลใส่หัวจิงไคด้เยพี่น้องใส่หัวค่ะใบมะกรูดใส่มะขามเปียกแตงโมเราหน้าก็พ้นมีแด้จะพี่น้องเลือก ต้องเนกินแต่มือเนาะต้องมีดต้องเขาตลอดพี่น้แม่เสกเกอร์นะจา้าให้กับครัวตลอดมั้มีดต้องเขาตลอดพี่นอ้องพี่น้องผลมีดผลผ้ามีดผุพนกับข้าวเข่าเลยพี่น้องเลยนี่ก็คือเอ็นนะพี่น้องเด้ออ้นซีอัมาซอยเอาไปใส่ต้มลองเห็ดนำ้นำน้ำซุปเห็ดน้ำมันเห็ดน้ำต้ม นี่ก็คือเพียนะจ้าอ,อสีตทำการอาเพียอ้อเพียไใ้มันเย็นพี่นอ้องสีเอาเพียก่อนสีข้างหม้อต้มลงก่อนพี่น้องสีปุ้งก่อนปุงหม้อต้มลงก่อนหม้อได้ผลแล้วพี่นอ้องอุ่วันนีได้เอาลงเอาลงหม้อพดแล้วอ,อนมาทำการซอยนอจ้าซอยสี้นพี่น้องเครื่องในมันอ่ะ ขนา,านาครับอสามสิบสองกิ่อ้ออนเอาไปต้มพี่น้องต้มกบหม่อง,องน้ำามันน้ำซุปพูล่ะเดี๋ยวก็ให้มันซุปซะก่อนอ,อ้นกระเสียมาซอยเพราะว่าเอฟซีว่าต้องเอาไปต้มก่อนอ้นก็เลยไปต้มนะจ้าเอาก็ซอยซี่พี่น้องเห็ดตอน่น้อยเห็ดลาเพี้ยกับอ้นแล้วเอาไปอ้อแล้วพี่น้องเพี้ยห้ก็ต้องไปอ้อก่อนประเด็ห้องก็ต้องเอาไปต้มก่อน,ออน เป็นลาบซีนค่ะจิ๊งตอนบนไปยูไทยพี่น้องลาบซีนเพิ่นบไซค่าแต่ว่าทางลาวเิคนไซค่าลาบซีนมันจิงห่มจิงแซ่บสวยซีนน้องเข่าขาดขนาดนี้น้องหน้าพน เข่าร้ายกับย่านปล่อยซ้อยพี่นอ้องย่ามันจุดใเ่มือแหละ้ยเจ็บเรื่องออกเข่าค่ะจะคนจะมาซ้อยตับต่อเลยพี่นอ้อง ตับใส่ละเดี่คือขาดเดพี่น้องเด้อเพราะว่าอ้นได้ซอยซินซ้นแล้วซอยยังแลว้วมืดแล้วอ้นก็จะมาตัามค่ะตัาตใส่กับบับเนื้อซิ้นพี่น้องให้มันหันให้เนื้อหัน อนก็บซใส่สข์ค่ด้วย้จพี่น้องใส่สข่ะให้เนื้อหามด้วยพี่น้องเด้อทีนีคสูตรของสูตรของซออุอน่นเลยพี่น้องพอเครื่องในนี่คือซุกเลยเดอ้อยพออ,อุ่นเอาไปซอยแล้วอ,อ้่นก็่ที่มามาพี่อยากกันพี่น้องพี่อยากที่อ้่นเอาไปอ่อแล้ว มาเพี่ร์ไหวเด้อจ้าโอนมาโอนคนวอาก็ต้ายคนพี่น้องอ่ายคนมาหาเสียงคุยกับนะจ้าจังดัง่ยน้องแน่มาไหวพี่น้องโอนขอึ้นมาลากไปพี่นอ้องเด้อโอนมาได้ที่แล้โอ,อนใส่สน้าปลาแดกปลาแดกโอ,อนก็ได้เอาไปอาะเด้อจ้า อุ่นเอาไปอ้อเรียบร้อยสุกแบบประแดกพี่น้องอุ่นเอาไปต้มสุกแล้วแล้วอุ่นกระชี้ส่เป็นง้อด้วยพี่น้องด้วว่าผงสุรดนี่ยจะเอามาคนพี่น้องให้เข้ากันมีบีนั่นก็ใส่บีนั่นพี่น,อออน,น,น,อนอ้องเนก็วัดทั้งเป็นวัดทั้งไอพี่น้องอากาศเปลี่ยน คนกปสใส่บีเด้จ้าให้มันคมๆน้งสกีสในใตายคนซื้อมาแต่ตลาดละคนกปซส้ใส่ข,ข้าวกวเดจ้ามัะมาพิุพงพิุพง ผมก็ใส่พักสารแน่แล้วเด็กพี่น้องด้วยาพักเสริมลาบน้องพักเสริม ก็เอาเอาไปขวาน,นมดดนาานานนีน้องมีสุกดิบตาจ้าจัลาจีนทสเร็จพี่น้องเดี๋ไปเบิงหม้อต้มกันพี่น้องว่าได้หรือยังได้หรือบ่หรือยังบ่ได้เดีด๋พีน่น้องไปดู สำเร็จเจ้าลาบซีนอ้อนก็เอาไปขวานมอต้มเผาก็ได้ที่แล้วอ้อนก็เอาพักนั่งเลือดล,งลุง้็จะพี่น้องพักนั่งเลือดลงแล้วก็หอมบัวพี่น้องหอมใบลงถือว่าแล้วพี่นอ้องอน้นถึงทำการขวานพี่น้องเลือดขวานโตต,ตัวดิบ ดิบแน่ซุกแน่ว่ามีคนเขาบอกกินบอกกินดิบพี่น้องโอนค้าใจผือแต่เป็นวัดพี่น้องเอยทำการขวให้มันสุกกำลังสุกลพี่น้อง ให้มันสุกเด้อพี่น้องเด้อมาเดอ้พอพยายักนำมาเดอ้อเซโน,โนเดอ้อลาบสีสีมืออ,อุ่นหน่อยเด้อจ้าเอุอ่อนเห็นยังอ้ยล่างอักกาศถึงไปเอานำอันอน้ำเช้าหน่อยเอาสมุนไพโปรงเลยเนาะสวัสดีจ้าพี่น้องลงมาเต็มผัดกอกขนาดน้ำนมเช้าเห็นเจ้าเข่ามีสิ่งอย่าไปด้อย เห็ดกับข,ข, ام, ข่ขาวกับน้ำกินข่าวกินน้ำแล้วก็อามน้ำเอาน่าก็เสื้มาเมียนเฮือนต่อเล้วพี่น้องเม,มียนทั้งอันบอลห้องโถงพี่น้องมันเจ้ข่าแตงไม่เป็นแม่บ้านทีนี้ขนาเป็นแม่บ้านเ <laughs> มื่อนี้เห็ด <laughs> เห็ดเวียเป็นพิเศษแล้วเมื่อนี้เอื้อยเสื้อผ้าพี่น้องแบบดีใจแห้งแบบตั้งแต่ก้าว <laughs> ขึ้นมาตั้งแต่ก้าวก้าวมาอยู่ในเฮือนหลังนี้บ้านหลังนี้ยังบดเเมียนในอนามัยยังให้เพิ่นเลยพี่น้องมันจะมาอยู่สช้นุกเห็ดมันจะสเชนุกอันโอนน้อยก็อยู่กับเช้านุก เห็ดหาพี่น้องจ้าได้น้องสาวเห็ดเห็ดหาแบบน้องมาตื่นมากเพราะเห็ดผู้ฝาผู้ฝาเพรเห็ดแล้วแะคะผู้เอื้อยตื่นมากก็เริ่มเป็เห็ดซ้ำพี่น้องเพิ่นมีแต่แบบซื้อกับขอกับข่าวมาแล้วก็เห็ดท่าเพิน่นนั่อะไะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นซื้อมาหาแล้วอยู่ก็อยู่น้อเพิ่นแล้วยัง่ยใช้เพิ่นมาเห็ดใหนกินมันกับบุกขึ้นนอตัวนี้พี่น้องเลยเอา,เอาต้องเห็ดได้พี่น้องเลยอ่านอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้ลูกท่านเล่นประมาณนั้นลาฟีลาน้องวะ ลาก่อนเดีจ้าสำรง,งสาวนเ้แลอวพี่น้อง๊ายบายบ้ายพี่น้องมอสุขู่สุคนอจ้า